สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตาลได้แนวที่ตามล่ามานานแล้วว่าจะเป็นราคักเนาะ <laughs> คืออันนั้นก็คืออันหัวบกหอยพี่น้อง หัวหอยเชอรี่จ้ะตาลไปตามล่ามาได้แล้ว มื้อนี้ตาลสิมากินแกล้มกับตำบักหุ่งแล้วก็ข้าวปุ้นพี่น้อง เดี๋ยวอ่างก่อนนี่ โอ้เห็นบ่เนาะ <laughs> ได้หลายมากพี่น้อง มาตำบักหุ่งมื้อนี้อั่นตันอันซื้อเอาจ้ะพี่น้อง ตัน ไอ้นี่ ตันหิวข้าวตันก็เล่น คร้านตำเอง ท่านได้ชิมอยู่ตำบักหุ่ง แต่ก็อันใส่ได้อยู่ร้านนี้ ผักกับเม็ดเหี่ยวๆพี่น้องมื้อนี้ผักกันเหลือๆมาแต่ว่าเน้นหัวบักหอยจ้ะ นี่ ชึบ แล้วก็มีอันสะตอพี่น้องสะตอเม็ดมาแกล้ม กับอันข้าวปุ้นจ้ะ มาลงมือกันเลย เดี๋ยวอัน หัวบักหอยสิไว้ก้อยไว้ลาบ หรือว่าตำปลาพี่น้องถ้ากินบ่หมด ได้หลายมาก อืม อืม แซ่บสมใจ สตอค่ะ สตอรอรัก คำนี้เน้นสตอล่ะ กะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำที่ร้านเพิ่นแถมมา ตำบักหุ่งผ่านอยู่จ้ะ หรือหิวข้าว <laughs> สะระแหน่พี่น้อง เหี่ยวๆ ตาลแช่แบบบ่ได้ห่อถุง ตาลเอาเข้าทั้งถาดเลย มันสะดวกดีเวลากิน มันก็เลยเหี่ยว แต่ถ้าเอาถุงครอบก็สิคงความสดไว้โดนกว่าอยู่จ้ะ อืม อืม หัวใหญ่มากพี่น้อง คำนี้ เล่นหัวบักหอย สมอยาก อืม ชอบ กระเจี๊ยบจ้ะ ต้นหอม ขออภัยสีเล็บหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ตันยังบ่ล้าง มันนั่น ล้างถ้วย มันถึกน้ำยากัด มันก็เลยลอกเร็ว สะใจบักหอย เคยซื้ออยู่ร้านเพิ่นเนาะ แบบเพิ่นเฮ็ดตำป่ามันก็มีหัวบักหอย ตอนสั่งเพิ่นก็ว่าตำหอยนี่ล่ะ หัวน้อยๆพี่น้อง เนาะ หัวส่ำเนี่ย แล้วก็ใส่ให้มาบ่หลาย สงสัยมันแพงมั้งพี่น้อง ก็กินบ่สะใจจักเทื่อ ต้องซื้อจั่งซี้นะ สะตอรอรัก ผักบุ้ง ผักบุ้งลวกจ้ะ เหลือมาของคลิปอันที่แล้วจ้ะ คลิปกินนั่นข้าวปุ้นซาว มักร้านที่เพิ่นสับบักหุ่งมากกว่าอั่นแบบขูด แต่ว่าแบบขูดมันบ่แซ่บ มักกินแบบสับจั่งซี้พี่น้อง แต่ลางคนก็มักแบบขูดเดะ อย่างหมู่ตาลมักกินแบบขูดนะ ในบักหุ่งพี่น้อง แม่ค้าแถมในพร้อม กะปูร้านเพิ่นเค็มพี่น้อง <laughs> เคยกินแล้ว ขออนุญาตยกน้ำพี่น้อง บ่ได้ล้างแก้ว <laughs> ก็เลยต้องหัดคอนิดนึง กินน้ำแล้วแฮ่งสิเผ็ดบัดนี้ โตกระตุ้นความเผ็ด อื้อหือ หอยนี่เป็นนั่นศัตรูอั่นตัวร้ายของอัน ของนาเนาะของเขาแหมของคนเฮ็ดนา มันไปกินต้นข้าวกัดต้นข้าว ลางเทื่ออั่นนาบางคนหลายหลายจนเพิ่นได้แบบ ไปบอกคนไปอั่นงมเอา ไปอั่นเก็บเอา มาสับให้เป็ดจั่งซี้ มันไปกัดต้นข้าว ลืมกินสะตอ คาแต่เน้นหัวบักหอย เนี่ยแวะไปซื้ออยู่ร้านมีแต่หัวจังซี่พี่น้องนิดนึงมันนิดหน่อยเวลาไปซื้อร้านนั้น ส้มตำที่ตาลซื้อตอนนี้เจอร้านแล้ว เจอแหล่งแล้วบ่ง้อแม่ค้าแล้ว ใส่ช้อนซดหัวบักหอยก่อนพี่น้องสมอยาก เดี๋ยวจักนาทีแล้ว เดี๋ยวปิดถ่ายงานด้วย หัวบักหอยเน้นๆสามเกลอ เดี๋ยวคลิปมันหลายนาทีจ้ะ ตานี้มักอัดอยู่เด้ <laughs> มักเว้าอยู่แต่ว่า ย่านนั้นพี่น้องเบื่อถ้ามันหลายนาทีหลาย สมอยากมากๆ นี่พี่น้อง ก็สิเอาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกกินจนกว่าสิหมดพุ่นล่ะ <laughs> คือสิเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องได้หลายมาก สะดวกความได้เพิ่นต้มแล้วก็แกะหัวมาให้เฮาเลย จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคือเก่าล่ะพี่น้อง พ้อกับตาลคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ รอเบิ่งเนาะว่าตาลสิเอาเมนูหยังมานำเสนอพี่น้องจ้า จั่งใดตาลก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาลแหน่เด้อค่ะ มีหยังก็คอมเมนต์ เว้า ทักทายกันได้จ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ